เปลี่ยนภาพอาหารธรรมดาให้กลายเป็นวิดีโอแบบนี้
ผมแปะ prompt ทั้งหมด พร้อม trick การคิดคำสั่งแบบละเอียด ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก YouTube Membership แล้วครับ เข้าไปก๊อปไปใช้กันได้เลย ใครยังไม่ได้สมัคร ลองกดดูรายละเอียดได้นะครับ ถือเป็นค่ากาแฟให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ